สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพี่น้อง ไทย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมารับชมต่องวดครับ ปู่ ห้าเจ็ดแปด นะครับ งวดที่ผ่านมาครับ ศูนย์หก ล่างนะครับเนาะ ไปบนพี่น้องครับ ศูนย์หก ล่างไปบน เนาะพี่น้องเนาะ กลับมาหอดมาถึงแล้วครับผมกับบรรยากาศฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับหลังจากสงกรานต์แล้วอ่าแล้วนะพี่น้องเนาะกับผม เอา เอฟ ซี กลับไปสู่ต่องานนะพี่น้อง พามารับชมต่องวดน้ำกันกับผม ปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับว่างวดนี้ปู่ได้มาหรือยังเนาะครับงวดที่ผ่านมาศูนย์หกล่างไปบนนะครับบูให้วิ่งศูนย์กับหนึ่งเลขวิ่งกับแม่นอยู่แล้วครับผม เลขวิ่งหนึ่งก็มาเจ็ดหนึ่งล่างนะครับท่านผู้ชม เอาเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับ คือตัวใหญ่แล้ว
<laughs>
ตัวใหญ่แล้ว
นะตัวเดียวนี่แหละ
เหลือตัวเดียวมารอบที่แล้วยังบ่ใหญ่คุณนะเพิ่นห่อนมาทอพัดลมน้ำปู มาเป่าพัดลมน้ำปู
รอดอยู่ดอกเพราะว่าไปหาหมอ
กับ
ท่านว่าขันเจ็ดมือกายเจ็ดมือไปแล้วนั่นบ่เป็นหยังดอกปูว่าท่านรอดอยู่ดอกว่าท่าน
อืม อืม นี่บ่ปูโอ้เอา เอาจับมือจับมือ
<laughs>
จับมือกัน
ไปได้บ้านเราไปฝึก
อ่า
อืมหัดใส่นั่งหัดใส่
โอ้น
อันจับมือ
โอ้นน่ะเพิ่นมาทอพัดลมน้ำปูโอ้นน่ะ
โอ้มีคนตุ๊กตาเล่นบ่ครับปู
ลีโอเปลี่ยนชื่อไหมเราไปเขาได้บ้านไปเปลี่ยนทางทอง <laughs> ไอ้ทางทองก็
<laughs> ซื้อหยังกับปูซื้อหยังกับปู เพิ่น ขันทองบ่
เออ
ว่ามันสังทอง
ขันทอง
จับมือนะ
เออกราบนมัสการครับปู
เจริญพรเจริญพร
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู
โอ้นะปูเนาะ ศูนย์หก
ใส่ไอ้ไอ้ตัวหกศูนย์ศูนย์หกตารางใส่เลยคืนบนเว้ย
ขึ้นบนนะปูเนาะเอาก็ถือว่าหลุดธรรมชมตะวันเล็กวิ่งปูเนี่ยศูนย์กับหนึ่งหนึ่งมาอยู่ได้อพี่น้องเด้อเนาะครับเนาะ
ศูนย์กับหนึ่งมันมันไป มันติดศูนย์บ่บางหัน ติดศูนย์เนาะศูนย์ศูนย์หกออกบนเนาะ
ติดศูนย์ ศูนย์หกออกบนหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งล่างเลยปู โอ้แต่ว่านี่ไปจับเจ็ดสามเจ็ดสองนะปูเนาะ
มันก็เด่นหก
ครับเด่นหกอืม
เด่นหกเพราะว่า มันย่านเรียกกำลังวันเว่าอยู่ว่ากำลังวันหก
ครับ
วันอาทิตย์หกมันจะมีหก มันก็มาหก
ครับปู
บาดนี้ คาดไปคาดมาเลขมันเหลือคู่เดียวนี่เลขตาราง
ครับ
อันว่ากับตัวนี้ซะแต่นี่มันบอกไปล่างถ้ามันขึ้นบนน่ะนี่
ครับปู
เอฟซีกับสลัดดู
ครับติดบนติดล่างไว้บ่
คู่เดียวนึงเล่นบนล่างรถผู้ว่าท่าน
อ่า ครับ
บาดนี้
ล็อกบนบ่ปู ศูนย์หกวันอาทิตย์นะปูเนาะอืม
เมืองเกิกนี่นะ
ศูนย์หกครับผม
มันเขาล่างความได้งวดก้อนเนี่ยวันเขาก็เขาเก้าเก้านะ
อืม ครับอืม
ว่าหันวันอาทิตย์ก็ออกตัวนี้
ครับตัวล็อกบนนะปูเนาะ
อืม มันไปออกบน
ครับ
บนก็ว่าหกกับเจ็ด
ครับ
สูตรหนึ่งอ่ะ
อืม
มันก็ไปซะหกซะ
ครับ อีกสูตรหนึ่งในสองกับสามพันเอาสองกับสามดิปู
สองกับสามของผู้ใหญ่ใจดีบ่มากเลย
ครับ อืม
เพิ่นก็เบิดลายคือกันบ่ว่าเพิ่น
มาสูตรของปู ครับ บนวิ่งเนาะปูเนาะ อันนี้สูตรของปูเองมันปูปูเนี่ยปู
ออกเก้าศูนย์หก หก บวก
อ่า สูตรปูเองท่านผู้ชม
หก บวก วิ่ง สามกับสี่
ครับสามกับสี่
ประกบคู่มาก
ครับ
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์สอง
ครับ เอาคือมีศูนย์สองปูคือบ่มีสอง
นี่เด้สี่กับติดนี่เด้
ครับ
สามกับติดนี่เด้
อืม บ่มีบ่ได้ติดศูนย์สามบ่ปูใส่ศูนย์สองบ่
สามนี่
ศูนย์สามบ่บ่ได้บ่ได้ติดศูนย์สามบ่ปูอ๋อสามเป็นสามสอง
นี่เด้นี่เด้ สามสองนี่เด้อ่า
ครับ
ไปกับ
โอ้เลขพี่น้องปู
เฮา
เลขพี่น้องไม่ยากเด้อนี่สามสองเนี่ย
ถ้ามันมาได้มันมาได้คือกัน บ้านเนี่ยเบิ้งเส้นลอกบ้านนี่
ครับ
วันอังคาร สามสองสองสองสามมีบ่สองสามตัวกง ศูนย์สี่สี่ศูนย์มันมีกระซังแต่ว่าเลขกัน
อืม
สามตัวมันที่มีอยู่เจ็ด สามสอง
ครับ
หก สองสาม หก ศูนย์สองมีเท่านี้เลขสามตัว
ครับปู อืม
บ้านนี้ เลขล่างก็เฮ็ดตามสูตร
ล่าง
มาสังเกตเบิ่งบาดนี้ เก้าศูนย์เจ็ด
ครับ
เลขล่างออก เก้าเก้าแม่นบ่
เก้าเก้าแมนปู
ตัวนี้สิได้หก
อ่า ได้หก หกกับมันเจ็ด
หกต้องไปบวกกับห้าเป็นสิบเอ็ด
ครับ
หนึ่งต้องไปบวกกับแปดเป็นเก้านี่คือหลักหน่วยล่าง
หลักหน่วยล่าง อ่า
ออกเจ็ดหนึ่ง
ครับ
ตามสูตรที่เคยเห็นมามันก็แปดงวดเก้างวดผิดอยู่งวดหนึ่งนี่แหละหลักหน่วยได้นี่
ครับปู
บาทนี้เก้าศูนย์หก
ได้ห้า ห้าบวกห้า
ห้าต้องไปบวกกับห้า
ได้ศูนย์
บวกบวกกับแปด แปดดับล่าง
ครับ
เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดบ่มีแปดออกเจ็ดหนึ่ง
อืมอันนี้คืออันนี้คือบวกแปดปูอันนี้คือบวกคือบวกกับเก้า
เจ็ดบวกหนึ่ง เออมันออก นี่เฮ็ดว่านี่มันได้ หนึ่งหกเจ็ดหลักหน่วยล่างออกเจ็ดหนึ่งเด้ บัดนี้เจ็ดกับหนึ่งบวกกันได้บัด
บอปูอันนี้เก้าบวกเจ็ดได้หกหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง
อ่า
หนึ่งบวกหนึ่งบวกแปดได้เก้าบวกปูอ๋อครับบวกแปด
บวกห้าคงที่
บวกห้าคงที่กับบวกแปด
บวกแปดคงที่
ครับผม
มานี่เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดแปดบ่มีรางได้บัด
ครับ เหลือหากับศูนย์
เหลือเท่านี้
ครับ
หลักหน่วยราง
หลักหน่วยล่าง
เอาตาม ตามสูตรนั่นละ มันจะกินมินมินดอกอันนี้
ครับ
เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เลขออก
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งมา
ครับ หกศูนย์อืม
ไปไปเชียงเชียงสิล่ะ
ครับ
บาทนี่ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เด่นได้หาล่างเลย
ครับ
ว่าหันหนึ่งนี่เห็นบ่หนึ่ง
โอ้ ครับหาเก้า
หนึ่งนี่หกมาได้หนึ่งหกมาได้ต้องไปที่ยังออกเจ็ดหนึ่ง
ครับ อืม อันนี้หาเก้า
ขันหกได้บ่นี่
ครับ
หกต้องไปหกศูนย์ผู้ก็เล่นใส่หกศูนย์เห็นบ่
ครับ
มันไปบน
ครับ
มานี่ ห้า ห้ายังมานี่ห้าเก้า
ห้าเก้าอืมครับผม
ล่าง หลักหน่วยได้นี่
ครับ วิ่งตัวใดปูตัววิ่ง เก้าห้า
ศูนย์ได้ป่ะนี่
ศูนย์มาปู ศูนย์หกออกไปแล้ว
ตัวเก่าไหม ระวังเลขตัวเก่า
จะมาบ่ปูศูนย์เจ็ดที่ผมว่า ศูนย์หามาบ่ได้
ห้า ห้าศูนย์มาได้ขันไปก็คือ ระวังนี่นี่ตัวหนึ่งล่าง
ครับ
อืมค่ะ
สี่ศูนย์
อืม
หกศูนย์ตัวเก่านี่ละ
ครับ
ออกแล้วออกอีกได้คือเก่าละ
วิ่งยังละปู
วิ่งล่างบัดนี้ สองตัวไปตัว
ครับสองตัวมาตัว
หากับศูนย์ ว่ากันถ้าจะวิ่ง วิ่งหกกับหนึ่ง
ครับอืม
มันก็มาหนึ่งมันบ่ล่ะ
ครับ
เลขอยู่นี่สิบ่ออกน้ำกันเนี่ย หกเก้าหนึ่งไม่มาด้วยกันล่างมันก็ไปหนึ่งห้าศูนย์ก็บ่ไปน้ำกันเห็นบ่โกงกันเลยเห็นบ่
ครับ
นั่นล่างมันมีเท่านี้
สองปูวันที่สอง
วันที่สอง
ครับผม
เดือนห้า
ครับ
คือตามสูตรนั่นเอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก
อ่าหนึ่งกับศูนย์
ไปวัด
มาทั้งหนึ่งทั้งศูนย์ปู ครับ หนึ่งกับเก้า
หนึ่งกับเก้า
ครับ อันนี้ติดเก้ามิแต่เก้าหา
ไปตัวหนึ่ง อืมเห็นไหม
ครับก็ไอ
ต้องติดให้ได้ละ
ชุดล่างมาปูเนี่ย อันนี้เป็น
คือ มันกับสูตรที่มันไปบนไปล่างอันนี้ผัดไปบนอันนี้ผัดไปล่าง
อืม ของปูนี่บนนี่บ่มีหนึ่งกับเก้าเลยได้ปู
อ่า ฮะ
อันนี้บนปูบ่มีหนึ่งกับเก้าเลยได้บนนะ
มันก็ มันบ่มีก็จริงอยู่แต่ว่าถ้าลังเทียเลขสูตรนี่นั่น มันเคย อันนี้เก้าศูนย์หก ได้หกได้เก้า นี่ก็เลขสองศูนย์เนี่ยเด่นเก้า
ครับ
งวดก้อนน่ะนะเก้าศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์เจ็ดสิบสามบวกได้หนึ่งกับศูนย์ ได้เก้าได้เจ็ดโพโว
อืม
โดดใส่กันปั๊บ
ครับปู
นั่นล่ะ
อืม
ห้านาทีมันก็โดดใส่กันก็ว่าเก้ากับเจ็ดมันบ่ออกใส่กัน
ครับ
ขันมากกันอยู่คนละหลักเลยล่ะที่ไปซื้อเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าก็บ่ได้เก้าผัดไปอยู่หลักร้อยเจ็ดผัดไปอยู่หลัก
ครับปู ครับ
สิบล่างเนาะ
ครับ
ศูนย์ มันผัดไปบนหนึ่งมันไปตาราง ออกเจ็ดหนึ่งอันนี้คือกันบัดนี้ เลขสองสูตรนี่มันส้นเก้า
ครับ
ย่านเก้าไปตาราง
เก่าไม่แต่เก่าหา ครับอืมถ้าเก่าเก่ามาเก่าหา บนได้ซ้ำนี่บ่ปู
นะ
ชุดบนได้แค่นี่บ่ชุดบนเนี่ย
ได้แค่นั้นแหละไม่เท่านี้
บนวิ่งสามกับสี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์สามสองสองสาม โอ้แต่ว่าปูบ่จับศูนย์สามบ่
บนนี่มันมีเท่านี้สามหางเท่านี้ให้กลับเอามีเท่านี้ล่ะ
ครับ ปูวันอังคารมีศูนย์สามเลยด้วยเนี่ย
บ่ได้
ครับ
คือจังซี่ เฮ็ดให้ละเอียดละเอียดให้เบิ่ง
ครับ
ออกศูนย์เจ็ดบวกกันได้บ่นี่
ครับ
เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเลยออก
อ๋อหกศูนย์อันนี้ดับบนดับล่างครับปู
อืม นี่ละเฮ็ดให้เบิ่ง
ครับ อืม
บาดนี้ก็ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง
ครับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดไปละเด้
ครับอ๋อศูนย์สาม
ตัวระวังบัดนี้
ห้าเก้านี่บ่ปู เก้าห้าศูนย์สี่สี่ศูนย์ เอาครับ
กับสองสาม
ครับปู
ไปจังสิเนี่ยเออ
เอาท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอครับปูห้าเจ็ดแปดครับบนวิ่งสามกับสี่พี่น้องศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ สองสามสามสองชุดสามตัวเจ็ดสามสอง หกสองสาม หกศูนย์สองล่างครับวิ่งหากับศูนย์พี่น้องเก้าห้าสี่ศูนย์หกศูนย์นะครับสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเอากราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชมครับพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ